สวัสดีครับผม ผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีพระหลวงพ่อกวยครับ วัดโฆสิตารามครับ ปีหนึ่งห้าครับ อันนี้ออกวัดเดิมบางนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหล่หน้าครับ สวยมากๆครับ สวยครับ ถ้าใดสนใจติดต่อได้ทางโทร ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า ครับ หรือว่าทักมาทาง ไลน์ ไอ ดี ก็ได้ครับ ไอ ดี ไลน์ นคร อาร์ ซี ครับ N A K O R N R C ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ขอบตัดครับ ครับผมรับประกันแท้ทุกองค์ครับ หรือว่าท่านใดมีต้องการขายก็ส่งได้มาเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นคร อาร์ ซี ครับ N A K O R N R C ครับ หรือท่านต้องการสนใจจะเช่าโทร ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า ครับ นี่ครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ปีหนึ่งห้าครับ ออกวัดเดิมบางครับ สวยมากครับ สุดยอดเกจิของเมืองไทยยุคนี้เลยครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงกระไหล่หน้าครับ สวยแดงแป๊ดเลยครับ พระผมที่ลงอยู่ใน YouTube ช่องนครราชบุรี เป็นพระประกันแท้ผิวเดิมทุกองค์ครับ ติดตามผลงานได้เรื่อยๆนะครับ ทาง YouTube ครับ ขอบคุณมากครับ